ถ้าอยากเกิดก็มานะน้อง คราวนี้อย่าร้องนะ
อยากเกิดก็เปิดมาครับเขมรตอนนี้บินมาสำรวจบริเวณ แนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับผม ข้างหน้านี้แหละครับคือเขตเขาพระวิหารนะครับผมจะลดความเร็วให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ตรงนี้คือบ่อน้ำที่ สายลับกัมพูชาถ่ายมาให้เราดูนะครับนี่ก็คือทางขึ้นฝั่งกัมพูชานะครับ กด เป็นทางคดเคี้ยวนะครับขึ้นมา แหลมๆนี้นะครับสามเหลี่ยมนี่คือบริเวณเขาพระวิหารนะครับจะพาทุกท่าน ขับเครื่องบินแบบนี้นะครับ จนกว่าจะมีการเปิดรอบสองนะครับผม ตีลังกาโชว์ทหารเขมรหนึ่งรอบนะครับ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมช่องกัปตันเดียพาบินอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องบิน F ห้า อี นะครับของกองทัพอากาศไทยเรานี่เองนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านบินลาดตระเวนนะครับ ได้ยินว่าจะมีการ อีกรอบสองนะครับ เราไม่รู้ว่าแหละว่าจะเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอยากเกิดก็เปิดมาครับเขมรวันนี้เราจะ พาทุกท่านจำลองนะครับเห็นไหมครับ เอฟ ห้า ของเรา บรรทุกไข่มาเต็มลำนะครับจะบินไปลาดตระเวนบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ วันนี้เราจะไป landing ที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด นะครับอุบลราชธานีนะครับบ้านเกิดของเขานะครับ ไม่ใช่บ้านเกิดสิบ้านของเขาเลยนะครับก็คือเครื่องบิน F ห้า อี นะครับลำนี้ นะครับ Wing ยี่สิบเอ็ด นะครับรอรับน้องด้วยนะครับวันนี้บรรทุกไข่มาเต็มลำเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณเขตชายแดนไทยกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่าน บินไปดูใกล้ๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับแล้วก็จะตอนนี้เราอยู่ชายแดนกัมพูชานะครับ ผมกำลังบินตรงไปที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี้ นะครับท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกัปตันเดียด้วยนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับเพื่อสนับสนุนคอนเทนต์ได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเครื่องบิน ที่ล้ำสมัยอีกลำหนึ่งของไทยนะครับผม เป็นการสนับสนุนการโจมตีของ ภาคพื้นดินได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ พาเขามาบินลาดตระเวนนะครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกัปตันเดียด้วยนะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสนับสนุนกันสนับสนุนสนับสนุนโดยตรงได้เลยนะครับโดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือส่ง กดเลขบัญชีนะครับมียอดมาเท่าที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ส่งมาให้เรานะครับ ก็ขอกราบขอบ ก็ยังเป็นอย่างสวยยิ่งอยู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเอาเครื่องบิน เอฟ ห้า มาบินลาดตระเวน อีกสักพักหนึ่งท่านจะได้เห็นชมวิวเขาพระวิหารแล้วก็ผามออีแดงนะครับ ผามออีแดงของฝั่งไทยครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู แต่ตอนนี้เราบินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ชมวิวระหว่างชายแดนไปเรื่อยๆนะครับ ทหารเขมรเขาก็น่าจะตั้งฐานทัพอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ เราเอาเครื่องบินเรามาบิน โฉบเหนือเขานะครับ ให้เขาได้เห็น บางคนบอกว่าไม่กลัวหรอก เอฟ สิบหก นะครับ ไม่กลัวหรอก กริพเพนนะครับ หารู้ไหมว่า เอฟ ห้า ก็มีนะครับ ไทยไม่ได้มีแค่ เอฟ สิบหก กับ กริพเพนนะครับ เอฟ ห้า ก็ออกปฏิบัติการได้ เรามีเครื่องบิน Alpha Jet มี เอฟ ห้า มีอะไรนะ ที ห้าสิบ ที่เราซื้อมาจากเกาหลีใช่ไหม ที ห้าสิบ เครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอช นะครับ อันนี้เราซื้อมาจากสาธารณรัฐเอ่อไม่ใช่สาธารณรัฐ ประเทศเกาหลีใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องบินซ้อมบินแต่ว่าสามารถสนับสนุนการโจมตีเบาได้ นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องบิน รบของไทยอีกลำหนึ่งนะครับ ที่ผ่านสมรภูมิมาแล้วนะครับ แล้วก็ น่าสนใจอีกลำหนึ่งนะครับ เรากำลังบินลาดตระเวนบริเวณชายแดนให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นในมุมมองของ เครื่องบินรบนะครับ ก็สามารถกดเข้ามารับชมได้นะครับ แล้วก็ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับ มีหลายท่านที่เข้ามารับชมแล้ว แต่ว่ายังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ก็ วิงวอนนะครับ ช่วยกันนิดนึงนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ในแนวนี้ให้ทุกท่านได้ดู ครับเป็นมุมมองของนักบิน Flight Simulator นะครับ สามารถนั่งบินที่บ้านได้เลย เปิดแอร์สบายๆนะครับ แล้วก็บินเครื่องบินไปรับชม พื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ นี่นะครับ คือเครื่องบิน เอฟ ห้า อี ที เอช นะครับของไทยเราที่ได้รับการอัปเกรดมาแล้วนะครับ สามารถทิ้งไข่ได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว ถึงเขาจะเก่าแต่เขาก็ยังเก๋าอยู่นะครับ สามารถที่จะเอาเขาใส่ รถขนส่งได้เลยนะครับ ขนส่งทางรถก็ได้ไม่ต้องบินก็ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้น่าจะเข้าเขตเขาพระวิหารแล้วนะครับ แต่ข้างหน้านี้ยังไม่ใช่นะ ข้างหน้าน่าจะเป็นแถวๆภูมะเขือ เดี๋ยวผมจะบินไปใกล้ๆเขาพระวิหารแล้วก็จะชี้บอกอีกทีนะครับ ว่าเขาพระวิหาร อยู่ตรงไหน แล้วเราก็จะกลับไปจอดที่อุบลราชธานีกันนะครับ นี่คือเครื่องบินรบของไทยนะครับ ตอนนี้บินมาสำรวจบริเวณ แนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ข้างหน้านี้แหละครับคือเขตเขาพระวิหารนะครับผมจะลดความเร็วให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ตรงนี้คือบ่อน้ำที่ สายลับกัมพูชาถ่ายมาให้เราดูนะครับนี่ก็คือทางขึ้นของกัมพูชานะครับ เป็นทางคดเคี้ยวนะครับขึ้นมา แหลมๆนี้นะครับสามเหลี่ยมนี่คือบริเวณเขาพระวิหาร เรากำลังจะบินผ่านนะครับอยู่ตรงยอดปลายตรงนั้นนะครับคือเขาพระวิหาร ฝั่งซ้ายมือที่เห็นหลังคาแดงๆตรงนั้นนะครับ ก็คือผามอยแดงนะครับผามอยแดงของไทยนะครับของไทยอยู่ใกล้ๆกับเขาพระวิหารเลย ครับอยู่ใกล้ๆกับเขาพระวิหารเลย ท่านใดที่ไม่เห็นก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมพาทุกท่านบินมาบ่อยมากนะครับบริเวณนี้ นะครับแต่วันนี้เอาเครื่องบิน เอฟ ห้า มาบินให้ดูใกล้ๆนะครับ โอเคนะครับต่อไปก็จะไปช่องบกครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel กัปตันเดียนะครับหรือว่าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้มาเพื่อสนับสนุนช่องของกัปตันเดียนะครับ โดยตรงไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับ ฝั่ง YouTube น่าจะ ไม่รู้ว่าได้เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็เป็นการสนับสนุนโดยตรงเลย จะพาทุกท่าน ขับเครื่องบินแบบนี้นะครับ จนกว่าจะมีการเปิดรอบสองนะครับ ตีลังกาโชว์ให้ท่านดูหนึ่งรอบ โอเคนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกยอด โอนนะครับทุกยอด Subscribe นะครับ ทุกยอด Donate นะครับที่สนับสนุนกัปตันเดียมาเสมอมานะครับ โอเค ผมถือว่าเขามีเป็นเครื่องบินที่เก่าก็จริงนะแต่ว่าเขามีความคล่องตัวมากนะด้วยความที่ว่าเขา มีความ แหลมคมนะครับเห็นไหมครับเขาออกแบบมาแบบ ปราดเปรียวมากนะครับ เนื่อง เนื่องจากว่าเขาก็ต้องออกแบบมาให้มันเหมาะสมกับการเดินทางด้วยความรวดเร็วสูงนะครับแล้วก็ มีสองเครื่องยนต์ด้วยนะครับมีเครื่องยนต์สองเครื่องยนต์ ขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงครับตอนนี้เราบินด้วยความเร็วมัคหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองหนึ่งนะครับเพื่อความเร็ว ในการเดินทาง ตอนนี้กำลังเดินทาง ไม่แน่ใจว่าข้างหน้าอาจจะเป็นช่องบกหรือเปล่าจังหวัดอุบลเมื่อถึงช่องบกแล้วผมก็จะพาทุกท่านเลี้ยวซ้ายนะครับกลับไปที่ ตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับเพื่อที่จะทำการ landing ที่กอง บิน ยี่สิบเอ็ด เป็นบ้านของเขานั่นเองนะครับ บ้านของ เอฟ ห้า อี โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงช่องบกเรียบร้อยนะครับ ฐานทัพข้างล่างนะครับ ก็คือ ฐานทัพกองพลน้อยของกัมพูชานะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฐานทัพกองพลน้อยที่ ที่ เอฟ สิบหก เราไปทิ้งไข่นะครับ แล้วก็จะมีหนองอะไรตรงนี้ ครับ นี่คือช่องบกของไทยนะครับ ของไทยกับของ ไทยลาวเขมรอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเลยไปตรงนั้นก็ฝั่งลาวแล้วครับ แต่เราจะไม่เลยไปฝั่งลาวนะ เราจะกลับนะครับ เราจะกลับไปที่อุบลนะครับ ผมก็จะเลี้ยว โค้งไปนะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม แป๊บเดียวครับ บินไปอุบลก็ไม่นานนะครับ บินไปอุบลก็ไม่นาน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลา สักพักหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งเราก็น่าจะถึง ครับ จากอุบลมาชายแดนก็ไม่ไกลครับ น่าจะประมาณร้อยกิโลไม่เกินนี้นะครับ จากอุบลมาตัวเมืองอุบลมาช่องบก เป็นบ้านของ เอฟ ห้า ลำนี้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะมุ่งหน้ากลับอุบลนะครับ วันนี้ เอา เอฟ ห้า อี ที เอช นะครับ มาลาดตระเวนบริเวณชายแดนแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะบินกลับนะครับ ลาดตระเวนเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะ ดูสภาพนะครับ แล้วก็จะได้ซ้อม ทั้งตัวนักบินแล้วก็ตัวเครื่องบินด้วยนะครับ ว่ามีศักยภาพเพียบพร้อมมากมากน้อยขนาดไหนในการที่จะเข้าสู่สมรภูมิรบนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ สู้กันอีกรอบที่สองนะครับ เราก็จะได้มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา จะได้ไม่ต้อง เคอะเขินในการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเอาเครื่องบิน Flight Simulator มา บินลาดตระเวนนะครับ บินลาดตระเวนบริเวณชายแดน แล้วก็กำลังจะบินกลับไปที่ กองบินนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบเครื่องบิน เอฟ ห้า อี หรือว่าเป็น เอฟ ซี เครื่องบิน เอฟ ห้า อี ก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ท่านใดที่อยากจะลองเอาไปขับ เองที่บ้านก็สามารถทำได้นะครับ คอมเมนต์มาปรึกษาได้ ผมจะให้คำแนะนำท่านไปว่าทำยังไง เริ่มต้นยังไงนะครับ หรืออยากจะให้ผมทำคลิปแยกไว้ต่างหากก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการ ขับเครื่องบินแบบนี้ให้ทุกท่านได้ลองเอาไปใช้เล่นที่บ้านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปยังสนามบินอุบลราชธานีนะครับ หรือว่ากองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี ครับ อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงแล้วนะครับ ไม่นานมากนัก เดี๋ยวเราก็ นั่งดูเครื่องบินชิวๆไปแล้วกันนะครับ นั่งดูเครื่องบินชิวๆไปจนกว่าจะถึงอุบลราชธานี ครับ น่าจะข้างหน้าเมืองข้างหน้านี่แหละนะครับ แล้วผมก็จะทำการ landing ให้ท่านได้รับชม นะครับ ผมก็จะปิดช่องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Captain Dear ด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุน เป็นการสนับสนุนการทำคอนเทนต์ ค่านมค่ากาแฟ นะครับ ให้กับช่องกัปตันเดียก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อให้ได้เลยตรงนี้เลยนะครับผม ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ไปให้คนในช่องได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องบิน เอฟ ห้า อี นะครับ บินจากอุบลไปบริเวณชายแดนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะบินกลับครับอย่างปลอดภัยครับ ไม่มีอาวุธแซมไม่มีอะไรมา ทำร้ายเราได้นะครับ ตอนนี้กำลังจะบินกลับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะทำการลด ระดับแล้วก็ ไป landing ที่สนามบินอุบลราชธานี เอฟ ห้า นี้น่าจะขับไม่ยาก แต่ landing ไม่รู้เหมือนกัน landing น่าจะยาก อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ เจอสนามบินแล้ว เราก็จะ โค้งไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อลดระดับแล้วก็ลดความเร็ว โอเคครับสำหรับวันนี้ช่องกัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคอนเทนต์หน้า คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่องกัปตันเดียก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ